สวัสดีค่ะ ชื่อปันปันนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีนวัตกรรมการศึกษานะคะ คอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ อ่าปันเป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ เป็นคนที่ยิ้มง่าย หัวเราะง่ายด้วย คือเป็นคนบ้าจี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำให้คนรอบข้างเนี่ยมีความสุขตลอดเวลาเลย เป็นคนที่ชอบพูด ชอบคุยนะคะ ชอบเรื่องตลก นะคะ ชอบเค้กช็อกโกแลตค่ะ ชอบสตรอเบอรี่ เกี่ยวไหม <laughs> ก็เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย คือจะเป็นคนที่น้อยใจ จะเป็นคนที่วีนนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบ โกรธง่ายแต่หายเองได้นะคะ คือไม่ คือไม่หายเร็วหรอกแต่หายเองได้อะไรเงี้ย อ่าฮะ แต่ไม่ใช่ว่าถ้าโกรธเราจะไม่ง้อนะ ต้องง้อนะคะ แล้วก็ปันจะเป็นคนที่ชอบเล่นมุกตลกที่ไม่ตลก ก็คือเป็นคนที่พยายามจะตลกนั่นเอง คือก็แบบ น้องนะ เนี่ยน้อง แม่ไม่ให้เข้าบ้านเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ชอบเล่นมุกฝืดๆแล้วก็แบบเพื่อนก็จะบ่นว่า โอ๊ยปวดหัวจังเลยอะไรอย่างงี้ เล่นอะไรเลิกเล่นเถอะอะไรอย่างงี้ ขอร้องแหละ เพราะว่ามันจะ ไม่ตลกเลยเนาะในความรู้สึกเพื่อนก็เหมือนมันก็เลยจะตลกตรงที่เราเล่นแล้วมันไม่ตลกเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าประสบการณ์การทำงานนะคะของปันก็เคยทำงานเป็นพิธีกร เอ็ม ซี นะคะ แล้วก็พวกพนักงานเป็นอ่าการเชียร์ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ผ่านการ อ่าผ่านงาน entertain มา แล้วก็งานถ่ายแบบค่ะ ทัศนคติต่องานนะคะ คือปันจะคิดว่าทุกๆงานเนี่ยเป็นประสบการณ์ในการทำงานนะคะ เพราะงั้นปันจะ ตั้งใจทำงานนะคะเต็มที่กับทุกๆงานเลยที่ได้รับโอกาสได้ทำนะคะ ที่ได้รับตรงนี้นะคะ ทุกๆงานเลย ความสามารถพิเศษของปันก็จะมีร้องเพลง acting เต้น อะไรอย่างนี้นะคะ มีมายากลด้วยนะ อยากอยากดูไหมว่าปันเล่นมายากลยังไงได้ไม่เอาดีกว่า <laughs> ก็จะเป็นคนที่พูดวกไปวนมานิดนึง อาจจะปวดหัวหน่อยตรงนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าบางทีอ่ะพูดไปแล้วอาจจะงงๆนิดนึง เพราะปันจะชอบ คือมีความผิดปกตินะคะ เป็น hyper นิดนึงแบบว่า คนอื่นจบแล้วแต่เรายังไม่จบอะไรอย่างนี้ <laughs> เป็นคนที่ คือถ้าไม่ถ้าไม่เข้าใจไม่ get ก็จะคาอยู่อย่างนั้นแหละอะไรอย่างนี้ เออ อย่าคิดไปไกลนะ โอเคจะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามปันปันด้วยนะคะ น้องปันจอแบนนะคะ